สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูลิ้วคุณครูกฤษณาห้วยจันทร์ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง ชุมชนเมือง ชุมชนชนบทค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในคาบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนในครั้งที่แล้วกันก่อน นั่นก็คือเรื่องของการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือ ในด้านการคมนาคม การใช้สัตว์ เช่น ม้า ช้าง ลา เป็นพาหนะเพื่อเดินทางหรือขนสัมภาระ 2 ก็คือด้านอาหาร มนุษย์หาอาหารจากสิ่งแวดล้อม หรือจากทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัว 3. ที่อยู่อาศัย มนุษย์นำวัสดุที่หาได้ง่ายจากสิ่งแวดล้อม หรือทรัพยากรธรรมชาติ มาใช้สร้างเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ และข้อ 4 ก็คือ เครื่องนุ่งห่ม มนุษย์รู้จักนำหนังสัตว์ต่างๆ และพืชที่มีเส้นใยมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม 5. ยารักษาโรค มนุษย์ใช้พืชสมุนไพรมาเป็นยารักษาโรคค่ะ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในด้านการประกอบอาชีพ 1. ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเล จะประกอบอาชีพประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 2. ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม 3. ชุมชนบริเวณเมือง จะประกอบอาชีพค้าขาย รับจ้าง บริการ รับราชการ 4. ชุมชนบริเวณป่า จะประกอบอาชีพเพาะปลูกผัก ทำสวนผลไม้ และเก็บของป่าค่ะ ต่อไปคือ การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมมีสาเหตุมาจากจำนวนการเพิ่มขึ้นของประชากรทำให้สภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงไป มีการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้มากขึ้นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในคาบนี้ ข้อที่ 1 คือ นักเรียนเข้าใจความหมายของชุมชนเมืองและชุมชนชนบท 2. นักเรียนอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างชุมชนเมืองและชุมชนชนบทได้ 3. นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และตั้งใจศึกษาเกี่ยวกับชุมชนเมืองและชุมชนชนบทค่ะ ชุมชนที่เราอาศัยอยู่จะมีลักษณะอย่างไรนั้น จะขึ้นอยู่กับลักษณะทางกายภาพ สภาพทางเศรษฐกิจ และสังคมของชุมชนค่ะ โดยชุมชนจะจำแนกออกเป็น2แบบคือ ชุมชนเมืองและชุมชนชนบทค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าคิดสนุกก่อนเรียน โดยคำสั่งก็คือให้นักเรียนตอบคำถามว่ารูปภาพต่อไปนี้อยู่ในชุมชนเมือง หรือชุมชนชนบทนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปที่1กันนะคะ รูปที่1ก็คือรูปนี้นะคะ มีคนเดินซื้อของนะคะ เป็นเหมือนกับห้างสรรพสินค้านะคะ รูปนี้อยู่ในชุมชนเมืองหรือว่าชุมชนชนบทคะ คุณครูเฉลยแล้วนะคำตอบที่ถูกต้องคือชุมชนเมืองนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่2นะคะก็คือรูปนี้นะคะ เป็นดอกไม้เป็นท้องทุ่งดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ รูปนี้อยู่ในชุมชนเมืองหรือชุมชนชนบทคะคำตอบที่ถูกต้องคือ ชุมชนชนบทนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่3รูปที่3จะเป็นตึกแล้วก็มีหลายๆชั้นนะคะ ตึกหลายๆชั้นจะอยู่ในชุมชนเมืองหรือชุมชนชนบทเอ่ยคำตอบที่ถูกต้องคือชุมชนเมืองนั่นเองค่ะละค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ องค์ประกอบที่เป็นตัวกำหนดลักษณะของชุมชนนั้นๆนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด4ข้อ ข้อที่1คืออาชีพและรายได้ของประชากร ข้อที่2พื้นที่และความหนาแน่นของประชากร ข้อที่3วัฒนธรรมประเพณีและความเป็นอยู่ ข้อที่4ความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในชุมชนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าชุมชนเมืองกันก่อน ชุมชนเมืองก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญ มีประชากรอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น เป็นชุมชนที่มีความเจริญในด้านเทคโนโลยี อุปกรณ์ต่างๆที่มีความสะดวกสบาย ประชากรมีอาชีพที่หลากหลาย เป็นสังคมที่เน้นวัตถุนิยม และความทันสมัยแบบตะวันตกค่ะ ลักษณะของชุมชนเมือง ชุมชนเมืองจะเป็นศูนย์กลางของความเจริญในด้านต่างๆ เช่น ด้านเศรษฐกิจ ด้านคมนาคม ด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีเป็นต้นค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันที่หัวข้อชุมชนเมืองด้านประชากรนะคะ ประชากรในชุมชนเมืองอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น บางแห่งในชุมชนเมืองจะเป็นชุมชนแออัด จะเรียกว่าสลัมนั่นเองค่ะ ชุมชนเมืองด้านที่พักอาศัย ที่พักอาศัยในชุมชนเมืองจะมีหลายรูปแบบนะคะ จะมีทั้งเป็นแบบบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ เป็นทาวน์เฮาส์ และอาคารชุดนั่นเองค่ะ ชุมชนเมืองด้านการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพของคนในเมืองจะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม การค้า การบริการ หรืองานที่ต้องใช้ความชำนาญ โดยที่ชาวเมืองจะเลือกประกอบอาชีพตามความสามารถของตนค่ะ นะคะ เนื่องจากในเมืองเนี่ยมีการลงทุน มีการทำธุรกิจ งานอุตสาหกรรมต่างๆ มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น ทำให้คนในชุมชนชนบทอพยพเข้ามาทำงานในชุมชนเมืองกันมากขึ้นค่ะ ชุมชนเมืองด้านการคมนาคม การคมนาคมขนส่งในชุมชนเมืองมีความเจริญก้าวหน้า มีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้มีความทันสมัยและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ มาดูตัวอย่างการคมนาคมในชุมชนเมืองนะคะ ก็จะมีรถบัสหรือว่ารถประจำทาง รถโดยสารประจำทางค่ะ แล้วก็การเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ และการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าค่ะ ชุมชนเมืองในด้านสิ่งแวดล้อม ในชุมชนเมืองจะมีพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติที่จำกัด ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนเมืองจะเกิดขึ้นบ่อยและเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในชุมชนเมือง ความสัมพันธ์ของสมาชิกในชุมชนเมืองจะมีน้อย ครอบครัวจะเป็นครอบครัวเดี่ยว มีความผูกพันกับเพื่อนบ้านแบบต่างคนต่างอยู่นั่นเองค่ะ ชุมชนเมืองด้านการใช้ที่ดิน การใช้ที่ดินในเมืองส่วนใหญ่จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยและพื้นที่คมนาคม นอกจากนี้ยังเป็นย่านพาณิชยกรรม ย่านอุตสาหกรรม เป็นแหล่งที่ตั้งของสถาบันหรือหน่วยงานต่างๆค่ะ ชุมชนเมืองนอกจากในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยแล้ว ยังมีชุมชนเมืองตามจังหวัดต่างๆ ที่มีความเจริญเหมือนกับกรุงเทพมหานคร มีการพัฒนาในด้านต่างๆ มีประชาชนอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นค่ะ ยกตัวอย่างจังหวัดต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1 คือจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชนะคะ 2 ก็คือจังหวัดขอนแก่นค่ะ 3 จังหวัดเชียงใหม่ 4 จังหวัดชลบุรี และ 5 จังหวัดภูเก็ตค่ะ จังหวัดเหล่านี้นะคะ มีการพัฒนาในด้านต่างๆ มีประชาชนอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นไม่แพ้กับกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ชุมชนชนบท ความหมายของชุมชนชนบทก็คือ เป็นเขตพื้นที่ที่พ้นจากตัวเมืองออกไป หรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตเทศบาล เป็นเขตที่มีความเจริญทางด้านวัตถุน้อย ประชากรส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ ชุมชนชนบทในด้านประชากรและที่อยู่อาศัย จำนวนประชากรในพื้นที่มีความหนาแน่นน้อยเมื่อเทียบกับชุมชนเมืองนะคะ ประชากรจะตั้งบ้านเรือนกระจายตามพื้นที่เพาะปลูกของตนเอง และพื้นที่บ้านยังกว้างขวางกว่าบ้านในชุมชนเมืองค่ะ ชุมชนชนบทในด้านอาชีพ อาชีพของประชากรในชุมชนชนบทจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น เพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำประมง เป็นต้นค่ะ การใช้ที่ดินในชุมชนชนบท การใช้ที่ดินในชุมชนชนบท นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อการเกษตร เช่น เป็นพื้นที่ปลูกข้าว พื้นที่ปลูกพืชไร่ พืชสวน และเลี้ยงสัตว์ค่ะ ชุมชนชนบทด้านสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมในชุมชนชนบทเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตในด้านต่างๆของผู้คนในชุมชน การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมน้อยและเป็นไปอย่างช้าๆค่ะ ชุมชนชนบทด้านความสัมพันธ์ของสมาชิก ความสัมพันธ์ของสมาชิกในชุมชนชนบทจะมีความสัมพันธ์กันภายในครอบครัวอย่างแน่นแฟ้น สมาชิกในชุมชนจะมีความรักใคร่สนิทสนมกันแบบเครือญาติค่ะ ชุมชนชนบทด้านวัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมประเพณีและความเป็นอยู่ของประชากรในชนบทจะยึดมั่นประเพณีที่สืบทอดกันมา และยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน มีความผูกพันกับธรรมชาติ และมีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มาถึงกิจกรรมทบทวนความรู้ของเรานะคะ กิจกรรมทบทวนความรู้ข้อที่ 1 ถามว่า ข้อใดเป็นลักษณะที่อาจพบได้ในชุมชนเมืองมากกว่าชุมชนชนบทกอไก่มีมลพิษมาก ขอไข่การคมนาคมไม่สะดวก คอควายเคร่งครัดวัฒนธรรม และงองูมีอาชีพเลี้ยงสัตว์ค่ะ คุณครูจะนับเวลา 5 วินาทีนะคะ ให้นักเรียนคิดหาคำตอบนะ 5 4 3 2 1 คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือกอไก่มีมลพิษมากนั่นเองค่ะ กิจกรรมทบทวนความรู้ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ถามว่า ข้อใดเป็นลักษณะที่เด่นชัดของชุมชนชนบทกอไก่รายได้ ขอไข่การศึกษา คอควายสิ่งอำนวยความสะดวก และงองู สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ คุณครูจะนับเวลา 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 คำตอบที่ถูกต้องก็คือ งองู สภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ กิจกรรมทบทวนความรู้ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ถามว่า การตั้งบ้านเรือนของชุมชนชนบทมีลักษณะอย่างไรกอไก่มีความหนาแน่น ขอไข่เป็นตึกแถว คอควายตั้งอยู่ห่างกัน งองูพื้นที่บริเวณบ้านคับแคบค่ะ คุณครูจะนับเวลา 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ คอควายตั้งอยู่ห่างกันนั่นเองค่ะ กิจกรรมทบทวนความรู้ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ถามว่า จุดเด่นของชุมชนใดที่สมาชิกในชุมชนจะมีความสนิทสนมกันดุจเครือญาติกอไก่ชุมชนชนบท ขอไข่ชุมชนเมือง คอควายชุมชนริมคลอง และงองูชุมชนผู้ใช้แรงงานค่ะ คุณครูนับเวลา 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือกอไก่ชุมชนชนบทนั่นเองค่ะ กิจกรรมทบทวนความรู้ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ถามว่า สาเหตุที่ทำให้คนในชนบทอพยพเข้าไปอยู่ในเมืองคืออะไรกอไก่ท่องเที่ยว ขอไข่การศึกษา คอควายต้องการหางานทำและงองูที่อยู่อาศัยค่ะ คุณครูจะนับเวลา 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ คอควายต้องการหางานทำนั่นเองค่ะ สรุปชุมชนเมืองและชุมชนชนบท เรามาดูชุมชนเมืองกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 อาชีพของคนในชุมชนเมืองมีความหลากหลาย เช่น การค้าการบริการเป็นต้น 2. จำนวนประชากรอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น 3. การคมนาคมมีความเจริญก้าวหน้า 4. ความสัมพันธ์ของสมาชิกเป็นแบบต่างคนต่างอยู่ และ 5. สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรมีอยู่จำกัดค่ะ สรุปชุมชนเมืองและชุมชนชนบท ชุมชนชนบทข้อที่ 1 ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ข้อที่ 2 จำนวนประชากรมีความหนาแน่นน้อย ข้อที่ 3 ประชากรยึดมั่นในประเพณีที่สืบทอดกันมา และยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน ข้อที่ 4 ความสัมพันธ์ของสมาชิกใกล้ชิดแบบเครือญาติ และข้อที่ 5 สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบทเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ ใบกิจกรรมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคำชี้แจงก็คือ ให้นักเรียนบอกความแตกต่างของชุมชนเมือง และชุมชนชนบทลงในตารางจำนวน 5 ข้อ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้ค่ะ เช่น ชุมชนเมืองจะมีประชากรที่หนาแน่น ส่วนชุมชนชนบทจะมีประชากรที่เบาบางเป็นต้นค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรม แล้วส่งมาในแพลตฟอร์ม ตามวันเวลาที่คุณครูกำหนดให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ